โซเชียลแห่ชื่นชม CEO ประกาศขอความร่วมมือให้พนักงานแต่งกายไว้อาลัยพร้อมแจกเงินสนับสนุนให้ทุกคนจัดซื้อชุดข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูกระแสชื่นชมบนโลกโซเชียลเมื่อพี่ฝุ่งนักวิจัยและ CEO AMT Skincare ได้โพสต์ผ่านทาง TikTok เป็นภาพประกาศจากบริษัทอมต. Innovation จำกัดถึงพนักงานทุกคนขอความร่วมมือเรื่องการแต่งกายไว้อาลัยและเงินสนับสนุนกรณีพิเศษโดยระบุว่าบริษัทอมต.อินโนเวชั่นจำกัดขอความร่วมมือพนักงานทุกท่านร่วมแสดงความไว้อาลัยและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยการแต่งกายไว้อาลัยด้วยชุดสุภาพโทนขาวดำหรือสวมใส่เสื้อยูนิฟอร์มบริษัทพร้อมกางเกงหรือกระโปรงที่มีความยาวเหมาะสมและเป็นโทนขาวดำเพื่อถวายความอาลัยเป็นระยะเวลา 90 วันนับตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม พ.ศ. 2568 ถึงวันที่ 23 มกราคม พ.ศ. 2569 ทั้งนี้บริษัทจะดำเนินการสมทบทุนเงินสนับสนุนให้แก่พนักงานทุกท่านเป็นจำนวนเงิน 2,500 บาทสำหรับใช้ในการจัดซื้อเครื่องแต่งกายไว้ทุกข์เพื่อให้อยู่ในความเหมาะสมต่อการปฏิบัติงานในช่วงเวลาดังกล่าวโดยพนักงานสามารถนำหลักฐานการชำระเงินที่ออกในนามบริษัทมาแสดงต่อฝ่ายบัญชีเพื่อดำเนินการเบิกจ่ายตามระเบียบของบริษัททั้งนี้พบว่ามีชาวเน็ตเข้ามาร่วมคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักของ CEO ที่ไม่ผลักภาระค่าใช้จ่ายให้กับพนักงานถือว่าน่าเคารพมากพร้อมทั้งชื่นชมผู้บริหารจากนโยบายดังกล่าวด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ